รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Let me see what you can do. Let's get it together.
This is Mixlot Production.
กลับมาพบกับรายการ After School อีกครั้งนะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเยาวชนที่มีความสามารถ และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และสัปดาห์นี้ครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับหนุ่มน้อยและสาวน้อย คู่หูที่มีความสามารถด้านกีฬา extreme เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ
แปดโมงครึ่งแล้วเนี่ยไม่เห็นมีใครมาเลยอะ
โดนหลอก
มาแล้ว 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 มาแล้วยัง
นานแล้ว
พี่ขอโทษนะพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษ ขอโทษ
แล้วพี่จียอน
พี่จียอน เออยังไม่เอาไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวพี่จัดการให้พี่จียอนพี่เคลียร์เอง ต่อไม่ได้เลยปิดเครื่อง เอาไงดีพี่ลูกกองเลยไหม ไหวไหม กลับไปเรียนหนังสือก่อนไหม เอา ไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเร็ว
อาร์ตี้
ไป
อาร์ตี้อาร์ตี้อาร์ตี้อยู่นี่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 
อะไรอ่ะ
ขอโทษนะ
ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย
เอาเขาไปผิด
ไปไหนนะ ไปผิดโรงเรียนโอ้ตายแล้ว ไหนถอดแว่นดิเอา ไม่ได้เลยไม่ได้เลยใส่กลับไป ไปเลย
ไปไหนกลับบ้านเหรอ
อยากไปไหนอ่ะ
แต่งตัวก่อนได้ไหม
จ้าไปแต่งหน้าด้วยนะ
เดี๋ยวกันนะ
อ่า อ่าโอเคโอเคโอเค
นะนะเจอกันนะ
ได้ ได้
รักกันนะ
โอเคโอเค
โอเค
ไป ไปตามพี่มา อ่าในระหว่างที่รอพี่จียอนเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันก่อนดีกว่าเนาะนะครับผม
ค่ะ
โอเคโอ้ นี่รางวัลเหรอ
ใช่
ของใครครับ
ทั้งสองคน
ของสองคนค่ะ
ทั้งสองคนเหรอเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงรางวัลตอนนี้ให้ทั้งสองคนแนะนำตัวก่อนเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงนิชศิลป์เลิศวณิชกุลนะคะชื่อเล่นชื่อเฟียสค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณัฐพัฒน์ การชลีชื่อเล่นชื่อมอสครับ
ครั้งแรกเลยเนี่ยทำไมถึงเลือกที่จะเล่นกีฬาโรลเลอร์เบลดครับ
มันสนุกครับ
เราเล่นอยู่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
เก้า
เก้าขวบทำไมทำไมตอนนั้นถึงอยากเล่น
ผมไปเจอปุ๊บเราก็แบบ ขอป้าเล่นครับ
ครับอ๋อไปพอพอพอเห็นปุ๊บขอปาเล่นเลยลองเล่นเล่นแล้วชอบเลยจนมาถึงทุกวันนี้
เราก็ลองเล่นดู ครับชอบเลยใช่
อืมแล้วหนูอ่ะ
ก็ตอนนั้นมาดูหนังอะค่ะแล้วก็เดินมาเจอพอดีก็เลยลองเล่นดูแล้วมันสนุกค่ะแล้วก็ได้เพื่อนใหม่ๆเยอะเลยค่ะ
อ๋อ แล้วเล่นครั้งแรกยากไหม
ก็ถ้ากล้าก็ไม่ค่อยยากก็ลองค่อยๆเดินก่อนแล้วก็ลองเล่นลองกล้าค่ะ
อ๋อต้องกล้าต้องกล้าอย่าไปกลัวแล้วงี้เล่นเล่นกีฬาโรลเลอร์เบลดมาเนี่ยโอเคแต่ละคนก็ประมาณปีสองสามปีขึ้นมาเนี่ยมีไอดอลไหมครับ
ต้องลองกล้าเล่นดู
มี
ใครเอ่ย
ณัฐดนัยเงินบาทครับ
ณดนัยเงินบาทค่ะ
เขาคือใครช่วยบอกพี่หน่อยได้ไหม
เป็นพี่เลี้ยงผมครับ
อ๋อเป็นพี่เลี้ยงเพราะอะไรเราถึงให้ให้พี่ด้านในใช่ไหม
ครับ
เป็นเป็นไอดอลครับ
เป็นเขา
เขาก็ไปแข่งมา
ไปแข่งที่กีฬาแห่งชาติ
ฮะ
สุพรรณบุรีเกม
สองร้อยเมตร
อ๋อเอ้ยที่ผ่านมาใช่ไหมอ่า
ใช่ครับเขาได้แชมป์มาครับที่หนึ่ง
ได้เหรียญทอง
อ๋อ
สองร้อยเมตรค่ะ
เราก็เลยว่านี่คือไอดอลแล้วอนาคตอยากจะทำแบบอยากเป็นเหมือนพี่เขาไหม
ไม่อยากครับอยากเกินกว่านั้น
เออ โอ้โหตอบหล่อมากบอสชอบจริงๆเลยแหม แล้วอย่างนี้โอเคเราเราไปเล่นมาสนุกสนานมากแล้วอนาคตเราอยากจะเก่งกว่านั้นแล้วอย่างทุกวันนี้เราเรียนไปด้วย แล้วเราแบ่งเวลายังไงในการฝึกซ้อมกับการเรียน
ถ้ามีการบ้านก็ทำการบ้านตอนเย็นวันศุกร์ให้เสร็จถ้าเสร็จแล้วก็วันไปไปซ้อมโรลเลอร์เบลด
อืม ก็คือซ้อมเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับแล้วเสาร์อาทิตย์เนี่ยซ้อมกินกี่ชั่วโมง
ก็
ตั้งแต่เช้าถึงประมาณ
เย็นสองสองสามทุ่ม
สองทุ่มค่ะ
ก็คือทั้งวันเลย
ครับ
พอจะบอกได้ไหมว่าแต่ละรางวัลเนี่ย ของใครบ้างแล้วเราได้มาจากเวทีไหนบ้างอันนี้คือ
สเก็ต ถนนสเก็ตตราดครับ
ถนนสเก็ตตราดค่ะ
ถนน ชื่อเหรอชื่อเหรอ
ชื่อชื่อ
ใช่ค่ะชื่อชื่อ
อ๋อชื่อการแข่งขัน อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตราด
ใช่ค่ะ
ได้อันนี้ของ
ของหนู
เวียครับ
ของของเฟียสอ่าและอันนี้ล่ะฮะ
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีก็คือล่าสุดนี่เองเอ้ยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ คนละงานกัน
เออก็แข่ง
คนละงานอ๋อ มันมีหลายงานจังอ่ะ
อันนี้งานเล็ก
อ๋ออ๋อเหรอแล้วอย่างงู้นล่ะครับอันนั้นก็เหมือนกัน
เหมือนกันหมดเลย
ๆเหมือนกับ
ก็คือทางของทั้งคู่
ใช่
อ่ะมาที่รางวัลใหญ่บ้างอ่ะเริ่มจากอันนู้นก่อนดีกว่า
อัน
ทองแดง
ทองแดงผมครับ
อันนี้คืออะไรฮะ
ห้าร้อยเมตรชาย
ไอ้นี่เขาแข่งกันยังก็คือ
ใครเข้าเส้นชัยก่อนคนนั้นชนะ
วิ่ง แค่นั้นเลยห้าร้อยเมตรอ๋อเป็นของอายุรุ่นอายุไหมหรือว่ายังไง
เปล่าครับรุ่นใหญ่ด้วย
โอ้แข่งรุ่นใหญ่เลยเหรอถือว่าเก่งนะเนี่ยแล้วมาถึงอันนี้นะฮะ
ก็มีสองร้อยเมตรหญิงแล้วก็หนึ่งพันเมตรหญิงแล้วก็สองร้อยแล้วก็ห้าร้อยเมตรหญิง
และสุดท้ายครับ
พันเมตรกับสองร้อยเมตรครับ
นั่นคือของใครเอ่ยสองอัน
ของผม
ของผมทั้งสองอันเลย เก่งมากพี่ชมเชยมากเลยนะมีความสามารถมากๆแล้วถามก่อนว่ารางวัลที่ตัวเราภูมิใจมากที่สุดคือรางวัลอะไร
หนึ่งพันเมตรชาย
หนึ่งพันเมตรชายเพราะอะไรเราถึงภูมิใจกับรางวัลนี้
ได้แข่งกับพี่ณดนัย
เหรอ อืมแล้วรางวัลที่ภูมิใจล่ะครับ
เออสองร้อยเมตรหญิง
ของหนู สองร้อยเมตรหญิง เพราะเพราะอะไรเราถึงภูมิใจกับรางวัลนี้
ก็หนูไปแข่งรุ่นโอเพ่นนะคะคือรุ่นใหญ่
รุ่นเพ่นคือเปิดรับหมดว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กใหญ่รวมกันหมด
ค่ะ
แล้วเราแล้วหนูก็สามารถแซงรุ่นใหญ่มาได้แล้วโตมาเนี่ยอยากจะทำอะไรครับ
ก็อยากจะเป็นมือหนึ่งของโลกครับ
อยากจะเป็นมือหนึ่งของโลก
ฮะ
ก็ขอให้ทำให้สำเร็จนะครับ
ฮะ
แล้วหนูล่ะ
ก็อยากจะเป็นเหมือนกันมือหนึ่งของโลกแล้วก็อยากลองไปแข่งระดับโลกดูว่าเป็นยังไง้
โอ ความคิดดีมากเลยถ้าเป็นอย่างนี้นี่เดี๋ยวพี่มีบททดสอบทดสอบพี่ยากแน่นอนพร้อมไหม
ขอ
พร้อมที่จะเจอไหมบททดสอบพร้อมนะครับผมแล้วเดี๋ยว
พร้อมค่ะ
นุกพร้อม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 เยี่ยมพร้อมแล้ว
เจอกัน พร้อมอะไร
อ้าวแต่งตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยอ่ะสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อนอ่ะนั่ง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 
เดี๋ยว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  สัมภาษณ์อะไร
สัมภาษณ์น้องๆไง
โอ้ยเสร็จแล้วดิไปบททดสอบแล้วเนี่ย
ฮะ
คุณคิดบททดสอบมายัง
แล้วแล้วแล้ว
โอเค อย่างนี้น่ารักมากช่วงหน้าเจอบททดสอบของพี่จียอนครับ
โหน้องจียอนมาสายซะขนาดนี้เอาเป็นว่าให้แก้ตัวด้วยการคิดบททดสอบก็แล้วกันนะครับว่าจะออกมาแอะแอะขนาดไหน ช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ เอาละครับกลับมาสนุกกันต่อช่วงนี้จะเป็นช่วงโชว์ความสามารถของน้องเฟียสและน้องมอสกับบททดสอบที่น้องๆจะต้องทำให้ได้ไม่ว่าจะทรหดอดทนยากเย็นแค่ไหนเราไปชมกันต่อเลยครับ
เอาละฮะเข้าสู่ช่วงบททดสอบครับผม
ใช่ค่ะงั้นเราเริ่มแล้วกันเนาะ
ครับผม
อ่าบททดสอบอันแรกนะคะคือขึ้นแหลมท้าใจค่ะ
ครับผม
แล้วก็มาถึงบททดสอบแรกของเราในวันนี้ครับนั่นก็คือแลมท้าใจ โดยน้องมอสจะต้องเล่นแรมทั้งหมดจำนวนสามท่าดังต่อไปนี้ครับท่าแรกคือท่า basic ท่าที่สองต่อด้วยท่าขาเดียวและท่าสุดท้ายครับคือท่าสามร้อยหกสิบองศา
อ่า
เราต้องการคณะกรรมการเพราะว่าเราเป็นไม่ใช่กูรูด้านนี้
ถูกแค่ท่า ฮะ กูรู
อ๋อกูรู
Yes sir ใช่เพราะว่าแค่ท่าแรกเราก็งงแล้ว
อ่ากูรูอ่า ใช
อื่มโอเคขอเชิญคุณครูครับผม มาเลยครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเชิญครับนั่นนั่นนั่น นี่นะครับผมครับผม
<laughs>
อ๋อ
แนะนำตัวให้คุณผู้ชมหน่อย่ค่ะ
เอ อผม วินัยพิยาคุณครับซึ่งเป็นอาจารย์ผู้ฝึกสอนโรลเลอร์เบลด
ครับ
ของ
อ๋อ
น้องๆอะครับ
อ่า
แล้ววันนี้จะให้ผมสองคนเรียกว่าอะไรดี
เอ่อทั่วไปเด็กๆเขาเรียกผมป๋า
ป๋า
ป๋า
ครับผม
ได้เลยผมเรียกงั้นเรียกป๋า
ป๋าป๋า
อ๋อป๋า
เออ
โธ่หน้าแตกเลย
เริ่มเลยไหม
เริ่มเลย
อ่าเดี๋ยวได้ครับ
อ่าเริ่มเลยดีกว่าค่ะ
ครับผม
ครับผม
อ่าอย่างที่บอก บอกว่าอย่าสนอย่าสน
เอารอรอเขาก็อยากลองเล่นดูไงที่เขาบอกว่า
ไม่ได้
ขึ้นแรม
อันนี้คือไม่ใช่สถานที่ของเรา
เอาเหรอ
อ่า
ขึ้นแรมท้าใจไง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บททดสอบอันอันแรกนะคะจะให้น้องมอสเล่นก่อนอืมพร้อมยัง
น้องหมอนครับผม
อ่ะงานประจำที่เลยค่ะ
เชิญครับ
อ่าเมื่อกี้ท่าที่หนึ่งเสร็จแล้วอ่าท่าที่สองนะคะ
ครับผม ครับ
คือยืนขาเดียวบนเล็ม
เฮ้ยจริงมะเนี่ย
มั่นใจนะอ่าโอเคลุย
ไป
อาจารย์คะเมื่อกี้ท่าที่สองเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม เอ่อผมถือว่าเป็นเป็นท่าที่เป็นการปรับจังหวะร่างกายที่ต้องใช้ทักษะสูงนะครับในในเรื่องของการเล่นซึ่งซึ่งมอสก็ทำได้ดีครับ
อ๋อ ท่าที่สามนะคะก็คือหมุน สามร้อยหกสิบองศาเลย
สามร้อยหกสิบองศาของการเล่นเบสเล่นแรมเนี่ยจะเป็นลักษณะของการเล่นครึ่งวงกลมเมื่อขึ้นไปได้ในระดับหนึ่งเขาจะต้องหมุนตัวให้ครบรอบแล้วลงมาครับ
ค่ะ ค่ะ อ่
แล้วก็เล่นต่อนะครับนี่คือสามร้อย
อ๋อ
า
หกสิบองศาครับ
มั่นใจไหมคะ ไม่ต้องแบบเสียงแบบดังๆ
มั่นใจครับเย่
มั่นใจครับอย่างนี้
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับ
โอเค
โอเคมั่นใจครับผม
งานประจำที่เลยค่ะ
บททดสอบนี้ท่าที่สามนี่ถือว่ายากเหมือนกันนะ
เอ
ใช
อย่างที่
่อ
่
ป้าบอกไว้เลย
ครับผมก็ก็ก็ต้องต้องย้ำนะครับต้องย้ำว่าจริงๆแล้วถ้าเล่นสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยมันมันถ้าในระดับมืออาชีพ
ครับ
บางคนก็ยังทำไม่ได้ดีนะครับ
ฮะ
แต่ในส่วนหนึ่งถ้ามืออาชีพมาเจอแรมสั้นๆอย่างนี้ก็ไปไม่เป็นหรอกครับ
อ๋อโอเคค่ะ
อืม ครับ
ก็เมื่อกี้ น้องมอสเล่น ทั้งหมดสามท่าแล้วเนาะ
ครับผม
อ่าถือว่าบททดสอบอันแรกผ่านไหมคะป๊า
เอ่อบททดสอบอันแรกถือว่าเอ่อผ่านนะฮะผ่านครับ
ผ่านครับ
เก่งมากมากเลย
อ่ะงานก็เราก็ไปที่บททดสอบ
บททดสอบที่สองเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
สอง อ่า บททดสอบที่สองนะคะ
ครับผม
ก็คือน้องจ๋า
น้องเก่งน้องน้องจ๋าพี่เป็นห่วง
ที่เป็นห่ว ง
มาต่อกันที่บททดสอบที่สองกันเลยดีกว่าครับ กับบททดสอบที่มีชื่อว่าน้องจ๋าพี่เป็นห่วง โดยเราจะให้น้องมอสนะครับกระโดดลอดห่วงอุ้ยบททดสอบจะโหดไปไหนครับเนี่ย
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
โห น่าหวาดเสียวจริงๆครับว่าแต่น้องมอสจะผ่านไปได้หรือไม่ติดตามชมในช่วงหน้านะครับ
ทำไม ทำไมต้องเป็นผม
พร้อมแล้ว ลุยเลยค่ะ
อ่ะฮ่ากลับมาสนุกกันต่อกับน้องมอสและน้องเฟียสกันต่อครับไม่รู้ว่าบททดสอบของน้องจียอนจะมันขนาดไหนไปชมกันต่อเลยจ้า
เริ่มเลยไหม
ได้อ่ะประจำที่เลยครับ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้ว ไปเลยลูก
แหม เล็กพริกขี้หนูจริงๆเลยนะครับเนี่ยน้องมอสเห็นตัวเล็กๆแบบนี้ความสามารถสุดยอดไปเลย
ขึ้นเลย
เน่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 
เอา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 อีกไหมไม่เอาแล้วเหรอนี่รอดห่วงอ่ะนี่ค่ะ
อ้าว ว้า
ถามป้าดีกว่าเป็นยังไงฮะเมื่อกี้ถือว่าผ่านไหมครับป้า
ก็ต้องถือว่าผ่านครับถือว่าเก่งเลยล่ะครับ
ผ่าน
เยี่ยมมาก
เก่งมากค่ะ อ่ะแล้วก็ต่อย
มา บททดสอบที่สามคือสลาลมสลาตัน
ผ่านมาถึงบททดสอบที่สามนะครับกับสลาลมสลาตาน คราวนี้ขอทดสอบฝีมือน้องเฟียสกันบ้างละครับโดยน้องเฟียสจะต้องวิ่งไปกลับสองรอบครับรอบแรกจะต้องวิ่งขาเดียวซิกแซกและห้ามโดนคนที่ตั้งไว้ครับรอบสองน้องเฟียสจะต้องวิ่งไขว้ขาและห้ามโดนคนที่ตั้งไว้เช่นกันครับ
พร้อมเมื่อไหร่เริ่มเลยครับ
อ่าขาเดียวนะคะ
โอ้ยซิกแซกไปซิกแซกมาระวังขาพันกันนะครับนั่นเด็กอะไรเก่งจริงๆ
โอ้โห
เก่งมาก
แม่เจ้านี่คือขาเดียวต่อไป
ไขว้ขา
ไหวขา
ไอ้ยะขาเดียวยังยากขนาดนี้นี่ไขว้ขาด้วยจะรอดไหมล่ะครับน้องเฟียส
เงาเงาโอ้โหโอ้โห
อ๋อ มันเป็น cross นี่
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห นี่คนหรือใบไม้ล่ะครับน้องเฟียสหิวได้ขนาดนี้
ขาจะพันกันเลยอ่ะ ถือว่าบททดสอบนี้ ง่ายไหม ก็ยากนิดนึงแต่ทำดูดูเหมือนแบบง่ายมากเลยนะแบบนี้ถือว่าผ่านไหมฮะ
ค่ะ
ผ่านครับต้องถือว่าผ่านครับ
ผ่านครับ
แต่บททดสอบของเรายังไม่จบนะคะ
ยังไม่หมด ครับผม
ก็บททดสอบที่สี่ละกันนะคะ
ครับผม ว่ามาเลยครับ
เสี่ยงตาย
มาถึงบททดสอบสุดท้ายครับกับบททดสอบเสี่ยงตายเราจะให้น้องเฟียสนะครับกระโดดข้ามนายอาร์ตี้สองรอบโดยรอบแรกจะเปิดตาและรอบสองครับพิเศษสุดๆสำหรับนายอาร์ตี้เลยคือการปิดตาเอาตัวรอดให้ได้นะนายอาร์ตี้
อาร์ตี้ทำอะไรคะ
ทำไม ทำไมต้องเป็นผม
ไม่เป็นไรหรอกอาร์ตี้พร้อมยังคะ
ครับ
ขอให้ทำเสียงแบบมั่นใจหน่อยสิ
ครับ
อุ๊ยดูนายอาร์ตี้สิครับกลัวจริงจังสักขนาดนี้จะไหวไหมเนี่ย
มา
น้องเฟียพร้อม ลุยเลยค่ะ เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ขาหาย
ขาอยู่นี่อยู่นี่
ไหนไหน
พับพับพับอยู่พับอยู่อ่า
ให้กำลังใจตบซ้ำเลย
แหม ทำเป็นเล่นมุกนะนายอาร์ตี้เดี๋ยวเจอบททดสอบต่อไปน้องเฟียสต้องปิดตากระโดดดูซินายอาร์ตี้จะยังทำหน้าตะลื่นออกอีกไหม
น้องเฟียสคะพร้อมยัง โอเคพร้อมแล้ว ลุยเลยค่ะ ลุยเลยค่ะ
มาแล้ว มาแล้ว
กระโดดได้หวาดเสียวหวาดเสียวขนาดนี้ต้องยอมรับความกล้าทั้งสองคนเลยนะครับ
ผ่านหน้า
เหรอคะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นก่อน
ขาอ่อนหมด อ่ะ
ต้องถือว่าวันนี้น้องเฟียสผ่านครับ
ผ่านบททดสอบทั้งหมดค่ะ
เก่งมากๆครับเก่งแบบนี้มีความสามารถแบบนี้เราขอมอบทุนการศึกษาให้ทั้งสองคน
ห้าพันบาท วันนี้ คณะกรรมการของเราฟ้านะคะ
ครับผม
ขอบคุณมาก
ขอบคุณป้ามาก
ครับผม
ที่มาเป็นกูรูให้พวกเรานะครับ
ใช่ค่ะ
ถามน้องๆสองคนดีกว่าว่าประโยชน์ที่ได้รับจากการเล่นสเก็ต
อ่ะน้องเฟียดก่อน
ก็ <laughs> ได้เพื่อนใหม่ๆ สนุกด้วยแล้วก็ท้าทายด้วยแล้วก็ได้มาฝึกใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
อ๋อ แล้วน้องมอสล่ะคะ
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายแข็งแรง
อ่ะถ้างั้นให้เชิญชวนเพื่อนๆหาเวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับมาเล่นโรลเลอร์เบลดด้วยกันที่เดอะสแควร์บางใหญ่ชั้นสี่ครับ
ครับ
สำหรับน้องๆที่มีความสามารถ
ฮะ
เหมือนน้องเฟียสหรือว่าน้องมอสนะคะ
ครับผม
สามารถเข้ามาทางช่องด้านนี้นะคะ เข้ามาเยอะๆนะคะ
ใช่แล้วครับผม
อ่า
แล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวของเราได้ที่แฟนเพจ
Facebook
เอ่อ Facebook นะครับ
ใช่ค่ะและ Instagram นะคะ
ใช่แล้วครับผม
สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ
หมดเร็วจัง
ไวจังเลยเนาะ
มีความท้าทายอีกไหมครับผมอยากลอง
เอาเหรอคะ
เออไม่เราเล่นเก่งไปงั้นแหละปากดี
เออโอเคเซียวพอแล้ววันเนี้ยเออเนาะเนาะ
โอเค แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้เราทั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม
ห้า สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ไม่ว่าน้องๆเยาวชนคนไหน จะรู้สึกท้อแท้กับชีวิตอย่างไรก็ตามนะครับ รายการ After School ขอเป็นกำลังใจช่วยให้น้องๆ สามารถฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ มองหาสิ่งดีๆให้กับชีวิต และชีวิตเราจะมีความสุขครับ สัปดาห์นี้พวกเราชาว After School ขอตัวลากันไปก่อน ส่วนสัปดาห์หน้านั้นจะมีความสามารถอะไร ให้คอยติดตามชมกันได้นะครับ
จงกี จงกีหายใจเสีย
สีอะไร
สีไส้กรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว